ตื่นเช้ามาก็รู้สึกขอบคุณตัวเองสักนิดนึงว่าเออดีจังเลยเนาะเรายังมีชีวิตอยู่นะเราไม่ตายนะ ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตนะคะให้มันรู้สึกสดชื่นมีชีวิตชีวากับชีวิตขอบคุณทุกสิ่งอย่างในบ้านเออน้ำมันก็ยังไหลนะให้เราอาบนะ ความสุขของเราจริงๆมันสร้างได้จากสิ่งเล็กๆในตัวเราจะเห็นค่ามันก็ต่อเมื่อมันสูญเสียไปอะทั้งๆที่จริงว่าสิ่งเล็กๆพวกนั้นมันมีค่านะคะถ้าน้ำไม่ไหลไฟไม่มีในบ้านสบู่อ่าไม่มีอย่างเงี้ยบางทีเขายังมีให้เราใช้เรายังมีลมหายใจนะคะที่สำคัญที่สุดเรามีลมหายใจเนี่ยต้องขอบคุณเขาที่เธอยังให้ฉันมีชีวิตตั้งอยู่เพื่อสร้างประโยชน์นะเพื่อจะเดินมรรคนะเพื่อจะดูแลครอบครัวได้อีกนะรู้สึกขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวแล้วก็ขอโทษบ้างในบางครั้งที่เราทำผิดพลาดการให้อภัยตัวเองแม่อาร์ตมองว่าสำคัญเราอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าฝึกให้อภัยคนอื่นแต่ว่าแม่อาร์ตว่าการให้อภัยตัวเองมันจะทำให้พวกหนูสามารถที่จะเคลียร์ตัวเองออกมาได้จากความกังวลใจของตัวเองถ้าจิตข้างในเราดีแม่อาร์ตเชื่อว่าการสื่อสารข้างนอกมันจะออกมาดีนะคะ